วันพุธที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดแพร่ร่วมกับ สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค ห้า ศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดแพร่ การรถไฟแห่งประเทศไทย และกิจการร่วมค้า ไอ ที ดี นวรัตน์ จัดกิจกรรม โครงการรถไฟสีขาวจังหวัดแพร่ ในการนี้เรือเอกสาโรจน์คมคาย อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้มอบหมายให้ นายทุวานนท์ดวงจักร ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นผู้แทนร่วมกิจกรรม กล่าวรายงาน และลงนามเป็นสักขีพยานในบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู การขับเคลื่อนโครงการโรงงานสีขาวจังหวัดแพร่ พัฒนาสู่โครงการรถไฟสีขาวจังหวัดแพร่ โดยมีนายชัยสิทธิ์ชัยสำริดผลรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดแพร่ จังหวัดน่าน จังหวัดลำปาง และจังหวัดพะเยา ร่วมเป็นสักขีพยาน กิจกรรมในงานประกอบด้วย การมอบป้ายรณรงค์โครงการโรงงานสีขาวจังหวัดแพร่ แรงงานมุ่งมั่นป้องกันยาเสพติด การมอบกิตติบัตร ผู้สนับสนุนการจัดกิจกรรม ให้แก่กิจการร่วมค้า ไอ ที ดี นวรัตน์ กิจกรรมนิทรรศการของหน่วยงานในสังกัด กระทรวงแรงงานจังหวัดแพร่ สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดแพร่ นิทรรศการการก่อสร้างทางรถไฟสายเด่นชัยเชียงรายเชียงของ และกิจกรรมตรวจหาสารเสพติดในร่างกายพนักงานแบบบูรณาการจำนวน สามร้อย คน ณ สำนักงานสนาม กิจการร่วมค้า ไอ ที ดี นวรัตน์ ตำบลทุ่งน้าว อำเภอสอง จังหวัดแพร่ โดยกิจกรรมดังกล่าว มีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์สร้างการรับรู้ การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานประกอบกิจการ เพื่อร่วมกันเป็นพลังขับเคลื่อน โครงการโรงงานสีขาวจังหวัดแพร่ แรงงานมุ่งมั่น ป้องกันยาเสพติด